สวัสดีครับ วันนี้ก็ หมอยาพื้นบ้านก็ออกมาเก็บยาอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามา ดู ผักเสี้ยนต่างๆนะครับ นะฮะ ผักเสี้ยนมีหลายชนิดนะครับ ส่วนตัวที่เรานิยมนำมาเข้าตำรับยาก็คือผักเสี้ยนผีนะฮะ เนี่ยฮะ นะครับผักเสี้ยนผี นะฮะ นี่นะครับผักเสี้ยนผี ผักเสี้ยนผีลักษณะดอกจะเป็นสีเหลืองนะครับมีฝักแบบนี้ ซูมเห็นหรือเปล่าครับ ซูมไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวนะเอาใหม่ นะครับพยายามซูมอยู่นะครับ พยายามซูมให้เห็นดอก คงพอมองออกนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่า นะฮะผักเสี้ยนผีจะมีดอกเหลืองแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ ดอกเหลืองลักษณะฝักก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะครับลักษณะฝักของ ผักเสี้ยนผีนะฮะลักษณะดอก นะครับ ซูมยากนิดนึงครับ เห็นแล้วนะครับนี่คือลักษณะดอกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ฝักนะครับ ฝักของผักเสี้ยนผีนะฮะ แกะเข้าไปข้างในก็จะมีเม็ดเล็กๆนะฮะ จะเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็เม็ดอ่อนนะฮะ เม็ดอ่อนจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นเม็ดแก่ก็จะเป็นเม็ดสีน้ำตาลออกดำนะครับงั้นเกิดได้นะครับเอาไปหว่านเกิดได้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูต่อนะฮะ ผักเสี้ยนมีหลายชนิดนะครับ ในตระกูลผักเสี้ยนมีหลายชนิด นะ ก็มีประมาณ5ชนิดนะครับ ก็คือ ผักเสี้ยนไทยนะฮะผักเสี้ยนไทย หรือผักเสี้ยนขาว นะผักเสี้ยนไทยหรือผักเสี้ยนขาวก็คือ ผักเสี้ยน ตัวผู้นะครับ เราจะเรียกว่าผักเสี้ยนตัวผู้ พูดง่ายๆก็คือผักเสี้ยนบ้านที่เรานำมาคั้นส้มนะฮะตัวนั้นจะมีลักษณะดอกสีขาวนะครับ ตัวนั้นจะมีลักษณะดอกสีขาวที่เราคุ้นเคยแล้วก็รู้จักกันดีที่สุดจะเป็นผักเสี้ยนไทยนะครับ หรือผักเสี้ยนบ้านนะฮะ นำมาคั้นเป็นส้มผัก กินกับน้ำพริกนั่นนะครับ ตัวนั้นนะครับ ผักเสี้ยนขาว นะฮะ ผักเสี้ยนขาวนี่ต้น จะมีรส ขื่นร้อนนะครับ ต้นมีรสขื่นร้อนเมล็ดมีรสเมานะครับ ตัวนั้นจะขับโลหิตระดูสตรีโลหิตระดูที่เน่าร้ายนะครับ สำหรับผักเสี้ยนที่เรามาคั้นเป็นส้มนะครับ นะฮะ ส่วนตัวที่อยู่ข้างหน้าที่เราเห็นกันเยอะๆนี่ก็คือผักเสี้ยนผีนะฮะ ผักเสี้ยนผีหรือผักเสี้ยนตัวเมียนะครับ ตัวนี้ทำคลิปให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับ ตัวนี้หมอยาจะนิยมเอาไปเข้ายานะฮะ ได้หลายตำรับนะครับ ทั้งยานวด ยาต้มนะครับ นะฮะ สรรพคุณของผักเสี้ยนก็ มีเยอะครับ ผักเสี้ยนผีมีเยอะมาก นะฮะ ก็ตั้งแต่ต้นก็มีรสขมเหม็นนะฮะ ขมร้อนเหม็นเขียวนะครับทำให้หนองแห้งนะครับ ใบก็รสขมสรรพคุณแก้ปัสสาวะพิการ ดอกรสขมขื่นฆ่าพยาธิผิวหนังนะครับ ฆ่าพยาธิผิวหนังนะฮะ ส่วนลูกก็มีรสเมาใช้ฆ่าพยาธินะฮะ ถ้าถอดมาทั้งหมดทั้งต้นนะครับ ใบดอกลูกฝักรากนะครับ ต้นนะครับทั้ง5สรรพคุณก็จะคุมธาตุแก้ธาตุ แก้ลมนะฮะแก้ปวดท้องเจริญไฟธาตุนะครับ แก้ท้องร่วงแก้ฝีในตับปอดฝีในลำไส้นะครับ ขับ หนองฝีนะครับ แล้วมีอีกชนิดหนึ่งนะฮะ ที่บางคนสับสนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวนั้นเขาเรียกว่า ผักเสี้ยนขนนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ พอดีอยู่ด้วยกันตรงนี้มีต้นนี่นะครับ เดี๋ยวต้นเล็กนิดเดียว นะฮะ ตัวนี้นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ นี่นะครับ เป็นตระกูลผักเสี้ยนเหมือนกัน ตัวนี้คือผักเสี้ยนขนนะฮะ ผักเสี้ยนขนนี่จะไม่ค่อย นำมาเข้าตำรับยานะครับแต่ก็มีสรรพคุณเหมือนกันนะฮะ นี่ครับลักษณะฝักมีฝักคล้ายๆผักเสี้ยนเหมือนกัน นะฮะดอกก็จะเป็นสีออกม่วงๆอย่างนี้ เนี่ยนะฮะบางคนเรียกผิดไปเรียกต้นนี้เป็นผักเสี้ยนผีแต่ไม่ใช่นะครับลองไปเช็คตำราใหม่นะครับ ผักเสี้ยนผีจะต้องดอกเหลืองนะฮะ นี่ครับผักเสี้ยนขน ตัวนี้นะครับดอกสีม่วง นะฮะ นะ อันนี้ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับถ้าเจอต้นงามๆก็จะ เห็นดอกชัดเจนนะครับ แต่ดูแค่นี้ก็ดูออกแล้วล่ะครับ ถ้าคนเคยออกมาสำรวจสมุนไพรนะครับไม่ใช่ท่องแต่ในตำราก็จะดูออกแล้ว นะฮะ ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับ นี่จะติดฝักเป็นผักเสี้ยน นะฮะ อยู่ใกล้กันนะครับให้เปรียบเทียบกันเลยตัวนี้คือผักเสี้ยนผีนะครับ นะฮะ ผักเสี้ยนผีตัวนี้ดอกเหลืองแบบนี้นะครับจับดูจะเหนียวๆเหม็นๆนะครับส่วนผักเสี้ยนขน นี่ฮะ นี่ต้นเล็กๆผอมๆอย่างนี้แล้วก็ดอกจะเป็นสีม่วงนะครับ ดอกจะเป็นสีม่วงแบบนี้ นะครับ นะฮะ แล้วก็มีผักเสี้ยนป่าซึ่งเราหา ไม่ค่อยได้ง่ายหาไม่ค่อยเจอง่ายๆนะครับผักเสี้ยนป่า ตัวนั้นก็จะดอกสีม่วงใบคล้ายๆดาวกระจายนะครับชอบเกิดในที่ชื้นนะฮะ ผักเสี้ยนป่า แล้วอีกชนิดหนึ่งที่เราเจอตามสวนหย่อมนะครับ เจอตามสวนหย่อมทั่วไปก็คือผักเสี้ยนฝรั่งนะครับ ผักเสี้ยนฝรั่งนี่ ดอกจะมีสี ชมพูขาวนะฮะสีม่วงที่เขาปลูกตามสวนหย่อมนะครับแต่มองดูแล้ว มันจะคล้ายต้นผักเสี้ยน ตัวนั้นก็เป็นผักเสี้ยนตัวหนึ่ง นะฮะเป็นตัวหนึ่งในตระกูลผักเสี้ยนก็คือผักเสี้ยนฝรั่งนะครับตัวนั้นไม่นิยมนำมาทำยา นะครับ ส่วนตัวที่หมอยานำมาใช้ มากที่สุดก็คือผักเสี้ยนผีนะฮะตัวนี้ที่ผมถ่ายให้ดูนี่นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายข้างทางอีกแล้ว นะครับ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันเลยทีเดียวนะครับ18ล้อวิ่งกันเต็ม นะแต่ว่าก็ต้องยอมนะครับมาหายาตรงไหนมีแหล่งยาเราก็ต้องมาดูนะครับ เนี่ยครับผักเสี้ยนผี ดอกกำลังงาม นะครับ ส่วนตัวนี้ ผักเสี้ยนขนนะฮะเนี่ย ครับ ตัวนี้ครับผักเสี้ยนขนนะครับ ผักเสี้ยนขนก็มีสรรพคุณนะครับ เนี่ยครับผักเสี้ยนขน นี่ฮะต้นเล็กๆนี่ฮะ นี่ มีฝักมีดอกคล้ายกันแต่คนละสีนะครับ ผักเสี้ยนขนนี่ก็สรรพคุณของเขาก็น้ำสกัดจากใบแล้วก็น้ำมันจากเมล็ดนี่ก็ทาแก้โรคผิวหนังนะครับแก้ปวดข้อแต่ว่าไม่ค่อย ในตำรายาไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยนิยมนำไปใช้นะครับ นะ วันนี้ก็พาชม สมุนไพรจากสองข้างทางนะครับ นะผักเสี้ยนผี ครับ เยอะเลยครับ วันนี้อากาศดีครับลมแรง นะฮะ วันนี้ก็ต้อง ขอแนะนำให้รู้จักกันก่อนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับผักเสี้ยนผีนะครับ สวัสดีครับ